อ๋อ นี่เด้อครับ หลานที่ผมเองคุยอยู่ตลอดเวลาว่าเพิ่นเป็นผื่นอยู่หม่องนี้เนาะ
เออ
เป็นผื่นอยู่หม่องนี้ เป็นผื่นอยู่หม่องนี้
เบิดสี
แล้วก็ทาบักหมากเซาเนาะ ทาโดนปานใด ทาบักหมากมาเนี่ย
ก็บ่โดนเด้อ
ประมาณมื้อกว่าๆ เนาะ เออ
มื้อสองมื้อคือยุบ
เออ บัดนี้เป็นผื่นเป็นหยังต่างๆ ก็ทาบักหมากซื่อๆ ก็เซาเลย
เซา
เออ
ข้อยขึ้นผื่นเนาะ ข้อยขึ้นผื่นก็คือพ้อว่ามอมว่า ข้อยก็เลยไปเอาบักหมากหอยหมายนั่นมาปอกแล้วก็เอาเม็ด เอาข้างในมันน่ะทา
เออ
เซาคันทั้งโตข้อยเลยเด้ ข้อยเอามายองยองยอง ข้อยก็ปั้นแล้วน้ำมันก็ทา
เออ
เซา
แก้ปัญหาได้เนาะ
ได้
เอ้ย แม่น นี่เด้อครับ ที่ผมพยายามยืนยันอยู่ว่า เอ๊ะ หลานคนใดเนาะ เพราะว่า โอ้ หลานเพิ่นอยู่ภาคใต้ เพิ่นบ่ทันมา ตอนนี้เพิ่นมาอยู่บ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็แต่ว่าเป็นที่ยืนยันอย่างหนึ่งว่าบักหมาก สรรพคุณบักหมากมันได้ผลดีๆ เด้อครับเด้อ
เซาอีหลีเด้อ
เซาอีหลีนะครับ
การันตีจากคนที่ใช้เองแล้วก็เป็นเอง
เออ บ่ได้เสียเงินพอบาทเนาะ
บ่ บ่
บ่ได้ <laughs> แค่บักหมากอ่อนซื่อๆ
คือพ้อปั๊บว่าคันปั๊บย่างไป
หาบักหมากอ่อน
ต่อยบักหมากมา เอาเนื้อมันข้างในล่ะ
เออ
แบบบ่ได้ตำคือฟ้าวคันแฮงแบบขยำขยำแล้วปั้นเอาน้ำมันทาเลย
เออ
บัดนี้ จากที่ขึ้นผื่นขึ้นหยังเซาได้ หน้าก็เป็นขุยเป็นหยังนี่เซา
เออ
การันตีได้เลย
โอ้ การันตีได้เลย โอ้ ขอบใจเด้อ ซื้อบานนะครับ ซื้อบาน โอ้ หลานสาว อ้าว ขอบใจหลายๆ